ครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาหาตัวของ Titan Speakerman นะครับ ซึ่งตัวของ Titan Speakerman เนี่ยถือว่าเป็นตัวที่หาง่ายมากเลยนะครับ ซึ่งก่อนจะไปดูก็ขอให้ทุกคนกดไลค์กด Subscribe กด Subscribe ไลค์แชร์ให้ผมด้วยนะครับ และเราไปดูกันเลย อย่างแรกนะครับ ให้เราเนี่ยว้าไปที่ร้านค้านะครับ ต่อไป เราจะเห็น Scientist นะครับมันนั่งมันนั่งทำอะไรอยู่ไม่รู้ ให้เดินไปที่หลังของมันนะครับ แล้วก็กระโดดลงไปได้เลยเงี้ยว ไม่ต้องกลัวมันเจ็บนะครับมันไม่ได้ damage แล้วก็วิ่งตรงไปเลยครับ วิ่งตรงไป วิ่งตรงไปเลยครับ แล้วก็ให้เลี้ยวซ้ายนิดนึงนะครับ แล้วก็กระโดดลงไปในช่องตรงนี้ เข้าไปในประตูตรงข้างหลังนะครับ มันพอเข้ามานะครับ เราจะเห็นห้องตรง มุมขวาบนนะครับ ให้เราไปตรงนี้ ให้เรามาคุยกับนักวิทย์ตรงนี้นะครับ scientist นะครับ แล้วเขาก็พูดอะไร แล้วเขาจะพูดอะไร blah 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 แล้วกดโอเคไปครับ เอ๊ะเดี๋ยว และก่อนทุกคนจะทำนะครับ ให้ทุกคนนะครับ กดกด quest Speaker Titan ก่อนนะครับ ซึ่งใครที่เป็นภาษาไทยก็จะเห็นเป็น ลำโพงไททันนะครับ ผมจะเดี๋ยวผมปรับเป็นอังกฤษต้นฉบับก่อน นี่นะครับ ให้ทุกคนนะครับ เลือกตรงสไหนวะ ให้ทุกคนนะครับ เลือกตรง Speaker Titan นะครับ แต่ผมทำเสร็จแล้วนะ ก็ให้กดนะครับ มันจะมี quest ตรงนี้ ให้เราหา ซึ่ง พอเราหา Cameraman เจอเนี่ย ให้เรานะครับ วิ่งไปตรงนี้ วิ่งออกมาเลยนะครับ แล้วก็ ผมขอบอกอะไรก่อนนะครับ คือต้องรับ quest ก่อนที่จะมาหานักวิทย์นะครับ และพอออกมาให้วิ่งตรงมาเลยครับ แล้วให้เลี้ยวซ้ายครับ อาจจะช้านิดนึงนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ แล้วก็เดินอีกยาวเลย ผมแนะนำให้ชิดซ้ายนะครับ ไม่ก็เดินตรงไปเลย จะได้จำจะได้จำได้นะครับ ถ้าเราเห็นเขาเรียกว่าบายพาสแสดงว่าเรามาถูก ให้เราเลี้ยวขวาครับ แล้วก็เข้าไปในซอกซอยนี้นะครับ เดินไปเลย แล้วก็กระโดดลงไป แล้วก็เข้ามาในช่องนี้นะครับ เดินยาวเลย แล้วเราก็จะเจอกับหน้าอกของ Titan Speakerman นะครับ เป็นชิ้นส่วนแหละ กด รับไปเลยครับ แล้วก็ให้เดินกลับมานะครับ แล้วก็ วิ่งกลับไปทางนั้น ไม่ใช่สิ ต่อไปนะครับให้ทุกคนนะครับว้าไปตรง map สุดท้ายเลยนะ ผมไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรนะครับ แต่ให้ว้าไป map สุดท้าย แล้วก็เดินตรงไปยาวเลยครับ ยาวถึงสุดนู่นน่ะ นั่นน่ะเห็นไหมทุกคน ยาวๆนู่นน่ะ นั่นแหละ เดินไปถึงนั่นเลยนะครับ ถือว่าไกลมากเลยนะ แล้วก็พอถึงเนี่ย ให้เข้ามานะครับ แล้ว พอเราเข้ามาใช่ไหมให้เราหันซ้ายครับ เข้าไปในซอกของตึกสีขาวสอง แล้วก็ตึกสีขาวจะอยู่ด้านขวา แล้วก็จะมีตึกสีน้ำตาลอยู่ตรงนี้ให้เข้าไปครับ เลี้ยวขวาครับ แล้วก็เลี้ยวขวาอีกทีหนึ่งเราจะพบเข้ากับหัวของ TITAN Speakerman ครับ เก็บไปได้เลย อ่า ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ warp ไปที่ที่เดิมครับ คืออันสุดท้าย และเรา และเราก็ให้วิ่งกลับหลังไปนะครับ วิ่งกลับหลังไป โอ้แป๊บนึง กล้องขยาย โอเค ได้เท่านี้แหละ แล้วก็เขาเรียกว่าไปต่อเลยครับ วิ่งไปต่อยาวๆเลย วิ่งไปยาวๆเลยครับ ใครที่ไม่มีตัวของ Secret Agent ผมขออนุญาตใช้ตัวของ Secret Agent นะครับ ให้เรานะครับ วิ่งเลยนะครับ วิ่งยาวเลย ใครที่ไม่มี Secret Agent ก็ใช้คาเมล่าธรรมดานะครับ วิ่งนะครับ วิ่งเลย วิ่งต่อจนกว่าจะถึงตรงนี้นะครับ แล้วให้เราเลี้ยว เลี้ยวขวาครับ เลี้ยวขวาเข้ามา และให้ขึ้นข้ามสะพานไปนะ แล้วให้เลี้ยวขวาหรือซ้ายก็ได้นะครับ แต่ผมจะเลี้ยวขวา แล้วก็เข้าไปในประตูตรงนี้นะครับ ลงไปในตรงนี้ แล้วเราก็จะพบกับปืนของ TITAN Speakerman ซึ่งเป็นอันสุดท้ายนะครับ อ่ะ กดไปเลย และหลังจากนั้นท่านผู้ชมก็จะมีเขาเรียกว่าคำบางอย่างนะครับ เด้งขึ้นมา แปลว่า TITAN Speakerman ถูกปลดล็อกแล้วนะครับ ซึ่ง skin ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าคุณได้แล้ว นี่นะครับ ยิงได้ วันนี้ก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะครับ เจอกันใหม่ในเพียงคลิปหน้า บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วเจอกันใหม่ในเพียงคลิปหน้า บาย จุ๊บจุ๊บ